สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman.exe ครับผมวันนี้วันที่ 8 มีนาคมนะครับตรงกับ วันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนสวนกุหลาบนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมอยู่ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับตรงปากคลองตลาดนะครับผมจะมาดูบรรยากาศของงานที่รุ่นพี่รุ่นน้องนะครับมารวมตัวกันนะครับ บรรยากาศคึกคักมากตอนนี้นะครับ6 โมงเย็นแล้วนะครับผมบรรยากาศเนี่ยก็จะมีบรรดาแบบ ร้านค้านะครับของรุ่นพี่นะครับศิษย์เก่านะครับ มาเปิดกันนะครับใน วันนี้นะครับรอบๆสนามฟุตบอล แล้วก็จะมีโต๊ะนะครับของรุ่นต่างๆเรียงอยู่นะครับ ถ้าเข้ามาเนี่ยครับเราก็จะต้องเจอกับพ่อปู่สวนกุหลาบนะครับ เป็นศาลพ่อปู่ประจำโรงเรียนนะครับผม นี่ทุกคนก็จะมาเคารพกันก่อนนะครับที่จะเข้าโรงเรียนในทุกๆเช้าครับ นี่มีจุดลงทะเบียนงานครับ บรรยากาศในวันนี้เนี่ยครับก็จะเป็นงานที่แบบ เราศิษย์เก่านะครับมาทยอยกันมาเข้าโรงเรียนด้วยกันนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ดูแล้วก็อบอุ่นดีไปอีกแบบหนึ่งครับตรงนี้มีไอติมหลอดด้วยครับ เราก็จะได้ของที่ระลึกนะครับ เป็นสมุดพกนะครับแล้วก็บัตรน่าจะเป็นจับฉลากนะครับผมแล้วก็มีของที่ระลึกต่างๆนะครับ ให้มาเต็มไปหมดเลย ด้านนี้นะครับนอกจากเป็นจุดลงทะเบียนแล้วเนี่ยก็ยังเป็นโซนสมาชิกชมรมนะครับโรงเรียนสวนกุหลาบนะครับ ในด้านนี้ก็มี backdrop นะครับให้ถ่ายเป็นที่ระลึกนะครับ ใครที่มาโรงเรียนก็มาถ่ายกับป้ายตรงนี้ก่อน สิ่งหนึ่งนะครับที่เป็น เหมือนสัญลักษณ์นะครับของโรงเรียนสวนกุหลาบนะครับก็คือตึกยาวนี่เองครับ เป็นตึกที่มีอายุยาวนานเก่าแก่นะครับผม เคียงคู่กับโรงเรียนเนี่ยมานานมากๆพอเข้ามาเนี่ยครับสิ่งที่เราคุ้นตาแล้วก็แปลกตาในทางเดียวกันนะครับก็คือตึกโรงเรียนนะครับที่เราเคยเรียนอยู่ที่นี่ รวมถึงตึกที่อัปเกรดขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับอย่างตรงนู้นนะครับกลายเป็นท้องฟ้าจำลองไปเรียบร้อยแล้วครับ โน่นเห็นไหม เอาเป็นท้องฟ้าจำลองนะครับเมื่อก่อนเป็นสนามฟุตบอลนะครับ เราขึ้นไปเตะบอลกันตรงนู้นกันนะครับตึก5อันนี้ก็กลายเป็นท้องฟ้าจำลองไปแล้วโอ้โหคนมากันเยอะเลยครับวันนี้ บรรดาเพื่อนๆกันนะครับแต่ละรุ่นก็มาเจอกันนะครับ มาพบกันในวันนี้ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นเก่ามากนะครับรุ่นประมาณเผลอๆจะต่ำกว่า100นะครับผม โอ้ มารวมตัวกันนะในวันนี้ หลายๆคนก็จะใส่เสื้อสี โรงเรียนนะครับสีชมพูฟ้านะครับมากันในงานวันนี้ด้วยครับ รวมทั้งครูนะครับครูโรงเรียนก็จะมา อยู่ในงานนี้ด้วยกันนะครับผม บูธอาหารแต่ละบูธนะครับก็จะมาจากแต่ละรุ่นนะครับที่เรียงกันมานะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับผม ใครอยากจะสนับสนุนรุ่นไหนนะครับก็มากินมาอุดหนุนกันได้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวเรามาเจอเพื่อนๆในรุ่นกันแล้วนะครับ117นะครับผมเย้
ครับอาจารย์บ๊อบบี้
เจอกันโต๊ะนี้
ไม่มานะมาเจอกันที่โต๊ะ
มานะครับ เพื่อนๆรออยู่นะครับตอนนี้โต๊ะเหงากันมากนะมีกันอยู่5คนเอง
มันมามากกว่านี้มันเดินกัน
มันเดินกันเมื่อกี้เจออากนิตมาละ
เดี๋ยวคงทยอยกันมาแหละ
ใช่ใช่
ยังไม่เลิกงาน
นี่ครับหลายๆรุ่นก็จะมารวมกันนะทั้งแบบรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับมากันเพียบเลย โอ้บูธรุ่น118นะครับขายอะไรเนี่ยคนมุงกันเพียบเลยปลาแซลมอนนะครับโอ้ยเป็นปลาแซลมอนแล่สดๆเลยครับ โอ้ เยี่ยมเลย วันนี้นะครับเป็นข้าวหมูแดงนะครับน่ากินมาก เตี๋ยวเรือครับ osk 80นะครับ ตอนนี้130กว่าๆแล้วนะครับ140แล้ว
โมแม่นเขาจะเอาไป หุ้มเขาให้กิน
ข้าวมันไก่นะครับน่ากินมากมีหมูสเต๊ะด้วยครับ และตอนนี้นะครับสิ่งที่ผูกพันกับชีวิตเด็กสวนนะครับก็อยู่ล้อมรอบเราเองนะครับตึกเรียนนะครับที่อยู่รอบตัวเรานะครับ ทุกตึกเลย เนี่ยกลับมาเห็นภาพที่เราเคยเห็นในวัยเด็กอีกครั้งครับ บางรุ่นก็มีเสื้อทีมด้วยนะครับ สังเกตว่าจะใส่เสื้อคล้ายๆกันนะครับ แล้วเพื่อนๆนะครับก็มาถ่ายรูปรวมกับอาจารย์กันนะครับ
เราเรียนอยู่ไม่มีกล้องนะ
นี่ นะนี่วิดีโอนะวิดีโอ โบกไม้โบกมือได้โบกไม้โบกมือวิดีโอวิดีโอ
เราเรียนอยู่นี่ใครมีรูปเนี่ย
เราได้กลับมาเจออาจารย์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นความแบบ
เดี๋ยวถ่ายกัน
ดีใจ มา รุ่นเราก็มาเจอครูอีกแล้วนะครับนี่ ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับ เริ่มจะมีงานละ
ใช่ ผมสุภวัฒน์ปัทมสูตรรุ่น โอ้โหบอกเลขแล้วอายว่ะ
แห่งชาติ
ปัจจุบันยังเป็น
พี่ที่อยู่บนเวทีนี่คือรุ่น
คนอะไร
สา
69 เลยครับ
การแสดงและ กำกับรายการ
เรา 117 นี่ดูเด็กๆไปเลยครับ
ผมประพัฒน์สรลำรุ่น 79 ครับโอ้หลังพี่ 10 ปี
โอ้โห
10 ปี
แต่หน้าผมทันพี่แล้ว
ขอบคุณ
รุ่น 69 กับรุ่น 79 ครับผม
แสดงว่า
โอ้ไม่น่าเชื่อคนที่จากสนามนี้ไป 70 ปียังแข็งแรงขนาดนี้
ไม่แข็งแรงมาเรานั่งคุยกันเลยดีกว่าเนี่ย <laughs> ได้เมื่อยยังไม่แข็งแรงแต่ว่าเรา
ดินแดนแห่งนี้ให้พลังเยอะนะพี่
ถูกต้อง
ได้พลังที่นี่ไปเยอะ
ทุกคนที่ไปจากนี่ 70-80% ได้ดีหมดทุกคน นี่นะ
ตอนนี้เนี่ยเวลาประมาณทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็บรรยากาศเนี่ยค่อนข้างคึกคักเลยครับ
กุหลาบรวยๆทั้งนั้นแล้วนายกของเราเนี่ยนะฮะแต่ละท่านแต่ละท่านท่านก็ใหญ่
คนก็มาเยอะกว่าเดิมเพราะว่า เลิกงานแล้วด้วยนะ
บางท่านเนี่ยเป็นถึง 2 สมัย3
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัย ทำงานกันแน่นอนอยู่แล้วครับ
มีนายกอยู่คนนั้นใหญ่มาก เป็นนายก ฟุตบอลแล้วมา
ก็เป็นวงโยธวาทิตนะครับ
ตรงนั้นก็สร้างรถไฟฟ้า
อ๋อเหรอลงพอดีเลย
แล้วไปอยู่นั้นทางให้อยู่ได้ประมาณ3 ปีกำลังหาที่อยู่
เราหาตรงสัก
แต่ใครศิษย์เก่าที่มีที่จะให้สร้างสมาคมก็บอกนะฮะ
ก็รีบบอกมาถึงนี้มีตังค์ให้อะเพราะว่าไม่
นอกจากนี้ก็มีการแสดงโขนด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแสดงจากนักเรียนในโรงเรียนนะครับผมมาแสดง โขน ตอนหนุมานนะครับกับนางสุวรรณมัจฉานะครับ ซึ่งเป็นตอนที่นิยมมาแสดงกันนะครับผม
ครับสักครู่ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนหนุมานรบนิลพัฒน์และหนุมานจับนางสุวรรณมัจฉาครับขอเสียงปรบมือให้นักแสดงทุกท่านด้วยครับ
เออ
ไทยรุ่น 136 แสดงเป็นนิลพัฒน์ครับ
นิลพัฒน์นี่
นายวัฒนอาทิสาภิคุปารามศิษย์เก่าสวนกุหลาบวิทยาลัยรุ่น 137 แสดงเป็นหนุมานครับเด็กชายธนกฤษบุญมารี
อ๋อ
สวนกุหลาบวิทยาลัยรุ่น 114 แสดงเป็นหนุมานครับ
หนุมานสอง อ๋อ ฟังฮะ
มาถึงสิ่งที่ทุกคนอยากรู้นะครับว่าตัวนางของเราเป็นศิษย์เก่าสวนกุหลาบวิทยาลัยหรือไม่ครับ
ครับ ครับ
นางสาวมนุญญาเกศวพิทักษ์โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับ
โอ้ไป นี่ฮะเป็นแขกรับเชิญนะมาจากโรงเรียนเตรียมอุดมอ๋ออยู่รุ่นมอะไรอ่ะ
เป็นแขกรับเชิญนะครับ
ตอนนี้มอะไรแล้วครับ ม.4 ครับอ๋อ ครับ
น้องๆวงโยธวาทิตนะครับ ก็เซตนะครับ แถวนะครับ เตรียมการแสดงครั้งต่อไป อันนี้ก็จะเป็นรุ่นพี่นะครับที่ ได้รับรางวัลนะครับคนดีศรีสวน ศิษย์เก่านะครับ ทุกคนก็จะร้องเพลงโรงเรียนนะครับ นี่ก็จะโชว์มาร์ชิ่งของ ทีมวงโยธวาทิตนะครับโรงเรียนสวนกุหลาบนะครับ กับเพลงเมื่อกี้นะครับเพลงสีงามนะครับเพลงประจำโรงเรียนของสวนกุหลาบนั่นเอง
ตอนนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ที่เป็นคนดีศรีสวนนะครับทั้งสองรุ่นนะครับก็ได้เดินนะครับผ่านเขาเรียกว่าเป็นขบวนเกียรติยศได้ไหมครับ
กองเกียรติยศ
โอ้โห
นี่ก็จะเป็นการมอบรางวัลคนดีศรีสวนนะครับ
เรียนเชิญครับพี่บุญยวัฒน์ครับ
รุ่น68 68โอ้โห68นะครับ อายุเยอะกว่าผมพอสมควรเลยล่ะ
พี่เขียวนะครับ พี่เขียวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ รุ่น
โอ้
68 ครับ
รุ่น 68ครับเก่าจริง
ครับ อ๋อรุ่นเดียวกับท่านประธานในพิธีฮะ
ครับผม เดี๋ยวไปเจอกันต่อที่โต๊ะใช่ไหมครับพี่ <laughs> ต่อมาครับรุ่น 69 ครับ
117นะครับ
อันนี้รุ่นผมครับ
ครับผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์ปรกเหล่าสุวรรณครับ
คุณหมอครับวันนี้มารับรางวัลด้วยตัวเองเลยนะฮะ
รุ่นพี่อาร์มเอง
โอ้ใส่ชุดก็แตกต่างเลยครับวันนี้
รุ่น117 นะครับรุ่นผมเอง ก็จะเป็นรวมคนดีศรีสวนปี
ขอเริ่มเชิญคนดีศรีสวนรุ่นประจำปี
2565 นะครับ
2516 จาก
พิธีกรนะครับคุณอามก็เป็น
รุ่น 105นะครับนายไพรัตน์สุขสุดประเสริฐครับ
รุ่นเดียวกับผมเหมือนกันครับ 117 แอบคน
นายทศพลมีใจบุญครับ
รุ่นผมเองครับ
โอ้ประธานรุ่นผมเองครับ นี่ทำสีผมมาเพื่อรับรางวัลเลยใช่ไหมฮะ
พี่ทำสีแล้วเหรอฮะ
ทำแล้วครับผม
โอ้โห
เกิดมาทำสีเลยครับผม
ตั้งแต่เรียนทำมาตั้งแต่เรียน
ต่อมาครับ
119นะครับนายแพทย์เสถียรตรีพิษวณิชครับ
และ120ครับนายวรพัฒน์ฉัตรวชิระ
นี่ก็จะเป็นคนดีศรีสวนนะครับทั้ง2 ปีนะครับทั้ง 55 56
นะครับปีนี้ก็เลยมารวมกันนะครับ 2รุ่นเลย ทั้งหมดนี้ก็โอ้100 กว่าคนนะครับพี่
ได้
ตอนนั้นมีการแสดงจากครูนะครับมาร้องเพลงให้ฟังครับ นี่นะครับเราเจอกับรุ่นพี่นะครับอันนี้รุ่นอะไรครับ
อายุ
104
55แล้วตอนนี้ยังสวยอยู่เลย
เฮ้ย ดูไม่ออกเลย นึกว่า เฮ้ยจริงดิ
แล้วที่สำคัญชื่ออะไรรู้ไหมชื่ออากนิตชื่อเดียวกับกูเลย
รุ่น ให้จริงดิ นี่ครับอักนิตนะครับชื่อเดียวกัน ไอ้ยาสวัสดีครับพี่ ก็ไม่พ้นว่า รุ่นเราก็มาถ่ายกันตรง backdrop นี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับที่ว่า
และคนต่อไปนี่ผมไม่แน่ใจนะว่าจะเด็กสุดหรือเปล่าเพราะเราอ่านม
รุ่นพี่รุ่นน้องมาเจอกันนะครับ
.6 กันมาตลอด
ตอนนี้ก็2 ทุ่มกว่านะครับผมแล้วก็
ถึงเห็นบอกว่า จะมีการเชิญชวนนะฮะ
อย่างที่เห็นนะครับบรรยากาศก็คึกคักเรื่อยๆนะครับ
ไปร่วมใน คอนเสิร์ตด้วยใช่ไหมครับพี่
ใครมาก็มาต่อกันเรื่อยๆ
ต้องอดใจรอไว้นิดนึงนะขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานในพิธีด้วยนะครับ
ผมเองก็เดี๋ยวไปกินข้าวกับเพื่อนๆต่อครับเพราะว่า
ขอบคุณมากครับ
เพื่อนๆจะนัดกินข้าวข้างนอกกันนะครับในรุ่น
การมอบ หนังสือนะฮะที่พี่กีตาพญาไทเขียนไว้นะครับถ่ายภาพร่วมกันนะครับ
เดี๋ยวไป จอยกับเพื่อนๆต่อวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
มอบจากนักเขียนนะครับ กับมือเลยนะฮะโอ้โหเป็นความภูมิใจ
ให้ท่านประธาน